สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจะไปตัดไม้ไผ่เพื่อนๆ ไปตัดไม้ไผ่ทำบั้งข้าวหลามค่ะ อยู่หน้าสวนเรานี่แหละ เราไปตัดนำกันเด้อ
เกี่ยว
จะมีไหมเอ่ย อ้าว เขาเจ้าเลยควายกลับละ ซุมไหน ซุมนี้ปะ มีอยู่
เป็น
มันคือเลยควายกลับแล้วกัน บั้งข้าวหลามนี่ก็ต้องเอาบั้งที่อ่อนๆ เนาะค่ะเพื่อนๆ ต้องเลือกเอา ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ได้เยอะบ่ ฮะ ไม้ไผ่เรา
กำลังปลูก
หายไปแล้ว ยาวมากเลยเพื่อนๆ โอ้ ยาวมาก แต่เฮ็ดบ่หลายเด้เพื่อนๆ สามสี่บั้ง <laughs> แต่ตัดลงมานี่ ยาวมากๆ เลยนะ โอ้โห
ไป
เอาเท่านี้พอ นอกนั้นก็เอาไว้ <laughs> เดี๋ยวถ้าจะได้เฮ็ดประโยชน์อีหยังก็คงกลับมาเอาอีกนะคะ เอาเท่านี้พอ ไปกันเพื่อนๆ ไปทำข้าวหลามกันจ้า มาเพื่อนๆ เรามาก่อข้าวหลามกันดีกว่า เราผสมข้าวแล้วเด้อ ผสมข้าวใส่กะทิใส่น้ำตาลนะคะ บ่มีใบเตยเด้อเพื่อนๆ ใบเตยไม่มี เอาเท่าที่เรามีเนาะ แล้วก็ใส่กะทิขวดเด้อค่ะเพื่อนๆ บ่ได้ใส่ไอ้กะทิอันนี้ไหม บ่ได้ใส่มะพร้าวเนาะค่ะเพื่อนๆ ไม่มีมะพร้าว เสียงเครื่องซักผ้าจะดังหน่อยเด้อเพื่อนๆ เฮ็ดบ่งามก็ขออภัยเด้อมื้อนี้ ไม่ต้องปิดปาก เอายามมันขนาดนี้ขึ้นมานะ นี่ได้แล้วหนึ่งบ้าง โอ้
บางเยอะ
ฮะ
ค่ะ
เอาบางหน่วยดีกว่า บางหน่วยเป็นตันสุกไว้ไง แต่ว่า สุกไว้อยู่แต่ว่ากรอบยาก บางหน่วย
มันไม่ดีกันหรอก
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆได้ข้าวหลามสีบ้างเนาะเพราะว่าข้าวเราบ่หลายเด้อเพื่อนๆทำกินสองคน ทำแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะเอาไปเผาแล้วค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อ
ไม่ดอก
เป็นตาใหม่ปะเนาะเพื่อนๆ
ยากนะ ร้านเนี่ยต้องทำไมมีใช่ไหม
เอาไม้ในป่ายางอะล่ะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะไปเผากลางแจ้งบอกไม่ไปแล้วเผาตรงนี้ก็ได้
ฮ้อนแจ้ง
กลางแจ้งห้วนค่ะเพื่อนๆตอนนี้ เดี๋ยวมารอดูข้าวหลามกันเด้อว่า จะเป็น <laughs> หน้าตายังไงเนาะ
ข้าวหลามเขาไหม้ เขาบุสุกหรือว่าบ่ได้ เอาไม้ไว้เขี่ย
เอาไปเขี่ย <laughs> ต้องจุดสองข้างอยู่บ่นี่
เขี่ย หมดแล้วข้างเดียวหรือว่า
ข้างเดียวก็พอแล้วคงพลิกเอาแม่นบ่
เออข้างเดียวจะหมุนเอา
เดี๋ยวคงหมุนเอานะคะเพื่อน เดี๋ยวมารอดูหน้าตาข้าวหลามกันเด้อบัดนี้เพื่อนๆให้เขา
สองข้าง
ทำความร้อนก่อนเนาะ เผาเข้าไปเรื่อยๆก่อน
จุดไปเรื่อย
โอเคเพื่อนๆตอนนี้
บ่หันบ่มัน ไม่หวานไม่มันไม่แซ่บ
ไม่ไหว
จบเลย
เดี๋ยวฟ้าว
มันฮ้อนเลย
มันฮ้อนอยู่ ตอนนี้ก็สุกเลยเด้อเพื่อนๆ กำลังผ่าดูค่ะเพื่อนๆใช้เวลาพอถึงชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วเพื่อนๆ เอาไฟใส่แบบ
เต็มที่เลยไฟ
เต็มที่เราต้องคอยเอาไฟใส่ตลอดเนาะเพื่อนๆ
ไม่หวานไม่มันไม่แซ่บ
ไม่หวานไม่มันไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ เอา
<laughs> สรุปจะแซ่บไหม แซ่บปะ
ฮ้อนเลย
ฮ้อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เอาไปไว้พูด
กำลังปอกเนาะ
ตัวบังนี่หันตาไปหัน
โอเค มาดูบ้างนี้เพื่อนๆ
หาไปเถอะ
ฝีมือการผ่าข้าวหลาม
ผมเคยอยู่หนองมนมาแล้ว
ข้าวหลาม อะไร
หลามหนองมน
เนี่ยของเราเนี่ย ข้าวหลามนาดง
ข้าวหลามนาดง
<laughs> สวนชื่อนาดงเพื่อน ข้าวหลามนาดงเด้อนี่ ร้อนร้อนร้อน
สุกบ่สุกก็อยู่ที่ตู้นะสุกเอาไปมัน
สุกแล้วโอเค
นอนไหนไป
ได้แล้วร้อน <laughs> เป็นไงรสชาติ
ต้มเก่า
<laughs> สำเก่า <laughs>